และนี่คือ การอ้อนไปซื้อไอติมในช่วงเคอร์ฟิว จากหยิ่นและวอร์สามสองหนึ่งเริ่ม
แล้วผมออกไปแล้วเหรออ๋อ
ไม่คือคุณเนี่ยต้องเริ่มนะ
แล้วใครโทรมา
แสดงอะไรกันครับเนี่ยเอาใหม่สามสองหนึ่ง
มา
action พี่ต้องโทรหาผม ไหนวะไม่มีนะ
ไม่มีโทรศัพท์
หลอกหลอก ฮัลโหล
ฮัลโหล ออกไปข้างนอกเอาอะไรเปล่า
พี่จะออกไปไหนอ่ะ
ไปซื้อไอติม
ซื้อไอติมตอนนี้
ใช่
ผมให้พี่ดูว่ามันกี่โมงแล้ว
หกโมงเย็นเอา เอาเวลาตั้งกำหนดเวลาเอง
คุณคุณคุณเคอร์ฟิวอ่ะมันต้องประมาณสี่ทุ่มคุณอะไรของคุณเนี่ย
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
อืม
นั่นมันใกล้เคอร์ฟิวแล้วปะ
โอ้ยก็มันอีกตั้งครึ่งชั่วโมง
เอ้าถ้าเกิดสมมติว่าพี่ไปแล้ว พี่โดนพรบอะไรต่างๆ
ไม่ทันผมวิ่งเร็วจะตาย คุณรู้ว่าผมวิ่งเร็วอยู่แล้วเนี่ยเอาอะไรปะ
ไม่เอาแล้วทำไมพี่ต้องไปด้วยอ่ะ
ก็อยากกินไอติม กินปะ
ไม่กิน
อ่าหน่อยไม้หนึ่งเดี๋ยวเลี้ยง
เลี้ยงเลยไม่เอา
เออขอโทษเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไป
พี่ก็ต้องไม่ไปเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ปะ
ก็เดินออกมาแล้วจะให้ทำไงอ่ะ
กลับเดี๋ยวครับรออะไรอ่ะ
ไม่เอาเลือกอยู่ มันใกล้ๆเองอยู่หน้าปากซอย
ให้ห้านาทีอ่ะ
ห้านาทีเหรอ
ทันปะ
สิบได้ปะ
ไม่ผมบอกห้าไง
ให้สองแท่งเลยเลี้ยง
ก็ผมบอกว่าห้า
ไม่เอาไม่กลับมารับดิ
คือขอผมไปซื้อไอติมผมต้องไปรับคุณอีกแล้วนะ
เอาก็ ไม่อยากให้ช้าก็มารับดิ
ผมว่าผมเริ่มหงุดหงิดกับพี่แล้วทำไมพี่ต้องไปด้วยวะเขาบอกแล้วมันจะเคอร์ฟิวจะไปอะไรอีกอะครับ
ไม่กลับ
คือไอติมกับผมเลือกอะไรดีวะแค่นี้
ไม่งั้นนอนนี่นะ นอนข้างนอกเลยนะ
นอนหน้าเซเว่นเลยไหม
อืม
อ่ะถ้านอนหน้าเซเว่นผมไม่ติด
จริงป่ะ